สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ สยามสแควร์นะครับท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวกันหลายหลายท่านผู้ชมเปิงบรรยากาศโอ้โห ยอดจริงๆท่านผู้ชม เนี่ยด้านนี้ก็น่าจะมีงานนะท่านผู้ชมมีงานด้านนี้มีงาน ท่องเที่ยวกันหลายท่านผู้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน พามาชมเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน เที่ยวชมกรุงเทพ ยามค่ำๆนะท่านผู้ชมเบิ่ง ไฟแสงสีความซีวิไลนะท่านผู้ชมความสวยงาม อ่า เมืองฟ้าอยู่บนดินท่านผู้ชมเบิ่งเอา ความสวยงาม ไฟแสงสี ผู้คนมากมาย นักท่องเที่ยวเยอะแยะ โอ้โห ท่านผู้ชมเลย บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวเยอะท่านผู้ชม สุดยอด
哦，他开了一个米其林的
มีทั้งจีนมีทั้งฝรั่ง อยู่ด้านหน้าก็ มี อ่านักเรียนไทยเขาก็จะมาร้องเพลงท่านผู้ชม คน สวยงามมากท่านผู้ชมเลย โอ้โหท่านผู้ชมเลย สว่างไสวความศิวิไล ของกรุงเทพเมืองใหญ่ท่านผู้ชม โอ้โห ผู้คนเยอะแยะมากมาย สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม โอ้ย ซอยนี้ก็งามท่านผู้ชม สว่างไสวไฟแสงสี โอ้โห
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
นักท่องเที่ยว
พวกเราขอจากลาเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้โห สุดท้ายร้องเพลงท่านผู้ชม สุดจริง โอ้โหท่านผู้ชมเลย บรรยากาศใช้ได้ ไปท่านผู้ชมเดินหน้าต่อ โอ้โหฝรั่งท่านผู้ชมเอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มเลยท่านผู้ชมเลยโอ้โห
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะยังมีอีกหนึ่งวงทุกคนได้ติดตามนะคะก็อยู่เป็นกำลังใจพวกเราก่อนนะคะ
โอ้โห ฝรั่งก็เยอะต่างชาติก็หลายท่านผู้ชมบรรยากาศสวยงาม
เราขอเวลาเซตอุปกรณ์สักครู่นะคะ
เดินรอบๆรอบๆอย่างนี้ก็เนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่เด็กไทยเก่งจริงๆท่านผู้ชมเลยมาร้องเพลงตั้งเป็นวงนี่ท่านผู้ชมเลยโอ้โหเดินรอบๆรอบๆอย่างนี้ก็เนาะท่านผู้ชมเลยนี่เบิ่งนักท่องเที่ยวเต็มเมื่อจีว่าซอยใดซอยใดก็เต็มทางใดก็เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมคนไฟสว่างไฟแสงสีหลากหลายสีสันท่านผู้ชมเลยสว่างไสวโอ้โหสุดยอดเมืองไทยมาด้านนี้ท่านผู้ชมมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ต่อคนฝรั่งก็หลายหลายท่านผู้ชมเลยสุดยอดจริงๆเมืองไทยโอ้โหคนนะท่านผู้ชมเลยนี่ทางนี้แห้งหลายนี่ท่านผู้ชมเลยทางนี้เข้าด้านนี้ก่อนท่านผู้ชมมาเบิ่งด้านนี้ก่อนนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวหลายแห้งท่านผู้ชมด้านในโอ้โหเดี๋ยวเข้าด้านในกันท่านผู้ชมคนนะป๊อโถโอ้มุสว่าห้างใดนะท่านผู้ชมเต็มทุกห้างเลยจักแม่นเขาเจ้ามาแต่ทางใดท่านผู้ชมเลยนักท่องเที่ยวต้องเป็นหลายแห้งหลายคักหลายอีหลีอหล่อท่านผู้ชมเลยเต็มทุกซอกทุกซอยเต็มทุกมุมเต็มทุกลานคุณนะท่านผู้ชมเลยคุณเต็มเลยมาด้านนี้ท่านผู้ชมมาด้านนี้มาด้านนี้สิลองเข้าไปเบิ่งด้านในอีกนี่ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะท่านผู้ชมมาด้านนี้ต่อด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเหมือนกันท่านผู้ชมเลยเต็มเลยหมดเต็มซอกเต็มซอยโอ้โหท่านผู้ชมเลยมาด้านนี้มาด้านนี้ต่อมาด้านนี้ต่อท่านผู้ชมเลยโอ้โห นี่มันก็จะมีมันมีบันไดเลื่อนลงไปชั้นใต้ดินท่านผู้ชมเลยมาด้านนี้มาด้านนี้ท่านผู้ชมมาโทษโอ้โหท่านผู้ชมเลยสุดยอดเมืองไทยโอ้โหว้าวท่านผู้ชมเลยออกมานี่เหมือนเดิมท่านผู้ชมออกมาทุลุนี่เหมือนเดิมจะลองเข้าร้านนี้เดิมเบิ่งพาเบิ่งอ่านักท่องเที่ยวยานนี้นะท่านผู้ชมโอ้โหนี่แต่ผู้สวยๆงามๆท่านผู้ชมเลยสาวๆโอ้โหคุณนะท่านผู้ชมเอ้ยห้างใหญ่หรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชมโอ้โอ้โหว้าวท่านผู้ชมเลยสวยงาม
สวัสดีค่ะพวกเราโฟร์ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่อยากให้คุณมีใคร
คนเดียวนี้นะไว้ใจได้มีแต่ผมที่ไว้ใจได้
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
เฮ้
ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารักอะไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมชอบครับ
ชอบครับ
น้ำลุยไฟผมตกได้ครับแต่ว่าไม่จริง
ทำเลยอย่ายิ้มให้ฉันไป
จากคนเดียวผมเดินลายจาก
ใจตายขอเป็นฉันเธอได้ไหมไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
คนเดียวนี้นะไว้ใจได้แต่ผมที่ไว้ใจได้
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครแต่
ให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็จังหวะที่เดินเติมตามแต่เดิมที่ลืมบ้านได้ไปด้วยกันไม่ว่าไงแต่ตอนคิดจะไม่จะหาย My baby ให้ส่งถึงจะให้เงินใจมันขึ้นเร็ว Baby what you want ถ้าต้องการอะไรเดี๋ยวพี่จะหามาให้แต่เป็นพอจะมุดกันไปฉันเลยฉันเอาไว้ใจอ่ะ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีใคร ถ้ารู้ว่าฉันก็ดีใจ จะไม่มีแฟนได้ไหม เป็นเรื่องใจเราจะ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 
ฉันตาย
จากคนเดียว ผมเลย จากคน ใจตาย
เราเป็นฉันเธอได้ไหม ใคร
คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
ให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
แนะนำสมาชิกกันดีกว่า
ผมเจ้าล่ะ
เอานักร้องนำค่ะ พี่สีมือแบดค่ะ
อย่ามือกีตาร์ครับ เพี่เป่ามือคีย์บอร์ดครับ
คนสุดท้ายมือกลองพี่ไอซ์ค่ะ One two three ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
ให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
สวัสดีค่ะพวกเราเฟอร์มาต้า
เฟอร์มาตา
วันนี้พวกเราเฟอร์มาต้านะคะก็มาอยู่ที่สยามนะคะบอกเลยว่าเป็นโอกาสดีๆพวกเราชอบมากๆเลยก็คือมาเล่นที่สยามนี่เองเนาะบอกเลยว่าพวกเรานะคะเตรียมเพลงที่วัยรุ่นสยามอย่างพวกเราเนี่ยรู้จักกันมาเยอะมากๆเลยเนาะ
อ้าวนี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชม
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห
ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ
สุดยอดท่านผู้ชมนี่ เยอะมากท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมไป มาท่องกตีมุ่งไปทางอ่า สยามพารากอนนะท่านผู้ชม กลับไปทางเพชรเกษา ท่านผู้ชมไหม ยิ่งดึกยิ่งเยอะยิ่งดึกยิ่งหลายท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวโอ้โห สุดยอดจริงๆ ไปท่านผู้ชม โอ้โหนักท่องเที่ยวท่านผู้ชม สุดยอด ไปท่านผู้ชมเลย โอ้โห เยอะจริงๆท่านผู้ชมเลย บัดนี้มาท่องกะสี มุ่งไปทางสถานี บี ที เอส นะท่านผู้ชม กลับไปทางเพชรเกษา ว้าวเยอะจริงๆท่านผู้ชม สุดยอด ว้าวว้าว อ่าดูท่านผู้ชม เยอะจริงๆท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว เอาท่านผู้ชมเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บ่ท่องเสลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากกับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้กับเสลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ